ยินดีต้อนรับทุกคน เข้าสู่รายการ เหนือกบาล รายการที่จะมาปลุกจิตวิญญาณตำนานความศักดิ์สิทธิ์ที่ชีวิตคุณยกไว้ เหนือกบาล
สวัสดีนะ
สวัสดีครับพี่จุคนเห็นผี
<laughs>
สวัสดีรายการเหนือกบาลแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
โอ้โห อย่าทำให้เรากลายเป็นคุณเป็นพิธีกรแล้วเราเป็นแขกรับเชิญนะ <laughs> ไม่งั้นเราจะลำบากใจ
โอ้ย รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้โทรเข้ามาในรายการเหนือกบาลแล้วก็ผมก็นั่งดูอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วเมื่อกี้น้องเฟียสเล่าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา
เออเล่าดีเนาะเล่าดี
น้องเฟียสเขา บูชา องค์ท้าวเวสสุวรรณถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
โอ้ต้องตามไปมูบ้างแล้วครับ
เออวัดนี้อยู่ที่อะไรนะบางเขนใช่ไหม อยู่กรุงเทพอ่ะ
เอาเราอยู่แถวบ้านผมสิ
สุธา สุธาอะไรวะ <laughs> สุทธารามเหรอ
อ้าว จำ
เออสุทธารามเขาบอกว่าอยู่แถวบางเขนน่ะ
เหรอจำไม่ได้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปมูบ้างฮะ
เออเขาบอกว่าเป็นวัดที่มีท้าวเวสองค์ใหญ่ๆอยู่แบบ วัดกลางวัดเลยอ่ะคือใหญ่มากเขาว่าอย่างเงี้ยเออ
ครับครับครับ
อ๋อสำเล่เฮ้ยคนละอันหรือเปล่าวะ
อ้าว
<laughs> ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวรอเจ้าตัวเขามาบอกนะทุกคนขอบคุณมากนะนัทที่แบบอุตส่าห์มาโอ้ให้เกียรติกับรายการเหนือกบาลเมื่อกี้ทุกคนได้ฟังไหม
ได้ครับ โอ้ย
teaser เนี่ยเสียงนี้เลยนะ <laughs>
อันนี้เพิ่งจะได้เปิดหรือว่าไงครับ
เออเปิดตลอดเลยตอนนี้ <laughs> พอไม่มีตัวจะเปิดเข้า
โอ้ขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณอ๋อสุทธารามอยู่สำเล่พี่เขาว่าอยู่สำเล่
ครับครับ โอเคโอเค
อืม
ขอบคุณพี่เจษฎาด้วยนะครับ
ใช่ใช่โอ้โหขอบคุณมากนะคะนี่อ้าวณัฐผีมาเล่าด้วยสุดยอดบอกให้รายการฉันเติบโต <laughs>
ขอบคุณครับ แต่ สุดยอดผมจะเป็นอีกหนึ่ง FC ที่ติดตามช่องอีจุครับ
อ๋อเหนือกบาลเหนือกบาลนะคะแล้วก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องชื่อเรื่องเล่าของพระอาจารย์โอ้โหโคตรอยากฟังเลยอะแค่ฟังชื่อเรื่องก็อยากฟังแล้วอะนัดมีเรื่องอะไรล่ะ
อ๋อเอาเมื่อเช้าเราก็ยังเล่าเมื่อเช้าเรายังเล่ากันอยู่เลยไม่ใช่เหรอครับ
เอาเหรอ <laughs> เราจะทำอย่างนี้กับเราไม่ได้นะคะ <laughs> เธอจะทำอย่างนี้กับเราไม่ได้นะ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่น
<laughs> โอเค
คืออย่างนี้ รายการเหนือกบาลก็เป็นรายการที่เกี่ยวกับเรื่องราวของ พุทธคุณอย่างนี้ถูกไหมพี่จุ
ถูกถูกเป็นเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาอย่างเงี้ยอืม
เอาจริงผมก็ พอรู้ว่ารายการเป็นรูปแบบแบบนี้แล้วเราก็ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากโทรไปเล่าเลยนะ
ค่ะ
ดีนะดีนะซึ่งเอาจริงๆเราฟังเรื่องผีเรื่องไสยศาสตร์มาเยอะแยะมากมายแล้ววันนี้ เราได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของพุทธคุณซึ่งแน่นอนแหละฮะว่ามันมองไม่เห็น
ค่ะ
มันหาข้อพิสูจน์ไม่ได้แต่มันถูกพูดจากรุ่นสู่รุ่นมาเป็นร้อยปีฮะ
ค่ะ อื้อฮือ
ซึ่งเราจะบอกว่ามันไม่มี ก็ไม่ได้
ค่ะ
หรือเราจะบอกว่ามันมี ก็ไม่ได้เช่นกันมันขึ้นอยู่ที่ส่วนบุคคลเป็นปัจจตังส่วนบุคคลเท่านั้นเองครับ
อื้อฮือ อื้อฮือนี่เดี๋ยวก่อนคุณจะเป็นตอนนี้คุณจะเป็นพิธีกรแล้วนะ
อ๋อโทษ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  โทษโทษโทษ
ฉันกำลังจะเป็น
โอเค มาครับ
ผู้เล่าแล้วนะ <chuckles>
มาครับพี่จุ
ขออภัย
ผมต้องเริ่มเล่าเลยใช่ไหมฮะ
อือหือโอเคเรามาเล่าเรื่องราวเรื่องเล่าของพระอาจารย์ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหนัดเล่าซะ นัดพูดซะกูจะไม่อยากจะเป็นพิธีกรแล้วตอนนี้ <laughs>
ได้ คือ เรื่องเล่าเรื่องนี้ครับซึ่งแน่นอนถ้าใครเคยฟังผมในรายการนะครับผมก็จะบอกทุกครั้งว่าผมเดินทางไปทั่วประเทศนะพี่จุคุณผู้ฟัง
ค่ะ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราพยายามที่จะไปสอบถามพระเกจิหรือว่าไปสอบถามคนที่มีความรู้ในเรื่องของการนั่งปฏิบัติธรรม
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนเราก็คือผมต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่าผมเป็นคนชอบนั่งสมาธิครับ
ค่ะ
เราก็จะไป แสวงหาถามพระเกจิถามอาจารย์เหล่าคณาจารย์ว่าในการนั่งสมาธินั่งยังไงดีทุกคนก็จะบอกมาเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็รวบรวมมาก็ลองนั่งงูงูปลาปลาไปอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ อือฮึ
แล้วมีวันหนึ่งเราได้มีโอกาสไปถ่ายรายการที่โคราช
อือฮึ
นะจังหวัดนครราชสีมานี่แหละครับที่วัด ศรีสิงหโพธิญาณ
อืม
ก็คือวัดของพระอาจารย์กรนั่นเองต้องเรียกว่าพระวัดของพระอาจารย์ดร.กร
อืม อ๋อดอกเตอร์กรโอเค
ท่านเป็น ใช่ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ในวัดที่วัดนั้นพี่จุก็เคยไปถ่ายทำรายการของพระอาจารย์ก่ร
ค่ะ ใช ใช่
ถูกไหมฮะซึ่งแน่นอนประวัติของท่านคือท่านเป็นพระสายป่าท่านจำวัดก่อนหน้านี้จำวัดอยู่ในป่า
ค่ะ อือฮึ
เดินธุดงค์เพียงรูปเดียวนะครับแล้วผมก็มีโอกาสได้ไปถ่ายทำรายการที่วัดนี้ครับ
ค่ะ อือฮึ
ก่อนที่ถ่ายทำรายการแน่นอนฮะเหมือนกับที่อื่นเลยครับผมก็ไปสนทนาธรรมกับหลวงพ่อท่าน
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องราวของการนั่งสมาธิ
อืม
แล้วหลวงพ่อพูดกับผมประมาณครึ่งชั่วโมงพี่จุคุณผู้ฟัง
ค่ะ
เชื่อป่ะ ผมเข้าใจคำว่านั่งสมาธิเลยอะครับ
โอ้
ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าอาจจะเข้าใจในแบบของผมเองนะ
ค่ะ
พี่จูรู้ว่าหลวงพ่อพูดกับผมว่าอะไรเป็นประโยคสั้นๆและเข้าใจโคตรง่ายเลยฮะ
ค่ะ
หลวงพ่อท่านบอกว่าโยม โยมรู้ไหมว่าการนั่งสมาธิคืออะไร
อือฮึ
ผมก็ตอบว่านั่งแล้วรู้สึก สบาย
อืม
รู้สึกโล่งรู้สึกไม่คิดอะไรดี
อือฮึ อือฮึ
หลวงพ่อบอกจริงๆแล้วการนั่งสมาธิก็คือการเตรียมตัวตายนั่นเอง
อืม
อุ๊ย
อืม
เราแบบ เราเก็ตเลยอ่ะเราเข้าใจเลยอ่ะหลายคนจะบอกว่าอุ๊ยเราเคยได้ยินบอกว่าพอใกล้ตายแล้วทำสมาธิดีๆ
ค่ะ
แล้วจิตสุดท้ายเราจะไปภพภูมิที่ดีถูกไหมครับ
อืมอันนี้เคยได้ยินอืม
แน่ เคยได้ยินไหม
ได้ยินเคยได้ยินเลยอันนี้
แต่ว่ามันแน่นอนแหละฮะว่าพอถึงเวลานั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่เราพูด
อืมถูกค่ะ
ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าการฝึกสมาธิยังไง
อือฮึ
มันคือการฝึกครับมันฝึกพระอาจารย์ก็สอนผมฝึกเริ่มนั่งปฏิบัติเริ่มอยู่กับสมาธินะฮะเริ่มเข้าใจคำว่าสมาธิมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
จนเราก็นั่งไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันได้รับกลับคืนมาก็คือมันมีสมาธิจริงๆมันอยู่กับสมาธิผมเป็นคนที่
อือฮึ
วอกแวกผมใช้คำนี้แล้วกันผมไม่ค่อยอยู่กับที่ผมคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยเปื่อยแต่พอมานั่งสมาธิทุกอย่างมันค่อยๆปรับครับมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนเรามีสมาธิพอเรามีสมาธิเนี่ยเราจะทำงานอะไรเนี่ยมันก็ราบรื่น
ค่ะ ค่ะ
ตลอดใช้คำนี้แล้วกันนะมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างแหละมันเป็น
อืม ค่ะ
ของเรื่องอะไรธรรมดาธรรมชาติของโลกใบนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราพอเรามีสติสมาธิทุกอย่างมันจะดีขึ้นแน่นอนแหละครับว่าผมไปถ่ายรายการก่อนหน้านี้ครับไปทั่วเลยครับแล้วก็จะมีหลายคนที่เข้ามาถามผมบอกว่า พี่นัท ที่ไหน ไปหาแล้วจะรวยไหมจะดีไหม
อืมอืม
ไปดูลายมือที่ไหนไปดูดวงที่ไหนไปสักลายมือที่ไหนอันนี้ไม่ได้พาดพิงที่ไหนนะ
ค่ะ
ผมก็จะบอกว่าเอาจริงๆแล้วผมไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่เคยลอง
อืม ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าคุณอยากจะชีวิตดีอ่ะคุณเริ่มจาก แก้ไขมันก่อนนะ แก้ไขมันหมายความว่าแน่นอนเราไม่รู้หรอกครับว่าในอดีตชาติถ้าเราเชื่อเรื่องนี้นะ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าอดีตชาติเราเคยทำอะไรมา
อือฮึ
บางทีเราเคยไปฆ่าคนนู้นคนนี้มาซึ่งถามว่าพอเรามาเกิดในชาติเนี้ย มันยุติธรรมกับเราไหม
อืม
เอาจริงมันก็ไม่ยุติธรรมเพราะเราไม่รู้ถูกปะ
ใช่อืม
เราไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเราเคยทำอะไรมาแต่ถ้าเราเชื่อว่า กฎแห่งกรรมมีจริงแน่นอนแหละฮะว่าทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวร
อืม
ซึ่งผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าในการทำบุญที่ดีอย่างหนึ่งก็คือการนั่งสมาธิ
อือฮึ
แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาบางที
ค่ะ
เราเคยได้ยินว่าอุ๊ยตอนนี้งานไม่ดีเลยเจ้ากรรมนายเวรเล่นงานแน่เลยก็นี่แหละคุณก็นั่งสมาธิแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา
อือฮึ
บางทีเขาอาจจะลดกรรมตรงนั้นให้คุณก็ได้แล้วต่อจากนั้นไปอ่ะ
อืม
ทั้งตลอดชีวิตคุณหรือว่าจะ3 ปี 5 ปี 10 ปีต่อจากนี้คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
แต่ผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่า กรรมมันไม่สามารถล้างกันได้
อืม อันนี้
แต่เราสามารถสร้างกรรมดีเพื่อหนีกรรมชั่วได้
อืม
อันนี้คือหลักแนวคิดง่ายๆเลยครับที่ ผมทำอยู่ซึ่งจริงๆ เราจะไป ดูสักลายมงลายมือหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ บางคนเขาก็ได้ผลบางคนก็ไม่ได้ผลผมเชื่อว่าเป็นกรรมของแต่ละคน
ค่ะ
นะอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่การที่ไปเจอพระอาจารย์ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นพอเรานั่งฝึกสมาธิกับพระอาจารย์เรียนสมาธิกับพระอาจารย์เยอะขึ้นเยอะขึ้นเราก็ไปหาพระอาจารย์บ่อยขึ้น
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เห็นก็คือถ้าใครเคยติดตามพระอาจารย์กรนะครับจะรู้ว่าพระอาจารย์เนี่ย แก้คุณไสยมนต์ดำของที่มองไม่เห็น
อืม อันนี้จริง
ถูกไหมพี่จูก็เคยไปถูกป่ะ
จริง อันนี้เคยไปแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เราแบบได้เจอพร้อมกันเนาะกับนัทนั่นแหละก็คือเรื่องราวของเบี้ยแก้ของท่านแล้วพอได้เข้าไปก็จะได้รู้ว่าอ๋อ ท่านแก้คุณไสยเก่งอืม
ซึ่งจริงๆทุกวันนี้ครับ คนเข้าหาพระอาจารย์วันหนึ่ง 200-300 คน
โอ้โฮ
เพื่อที่จะไปให้พระอาจารย์เนี่ยช่วยเหลือในงานที่ไม่รู้แหละบางทีแต่พระอาจารย์ก็จะบอกตลอดว่าให้ไปหาหมอก่อนนะ
ค่ะ
ให้ไปหาทางแพทย์แผนปัจจุบันก่อน แล้วถ้ามันไม่หายังไงหรือว่าอะไรลองมาหาพระอาจารย์ดู แล้วผมเชื่ออย่างนึงเหมือนพระอาจารย์ก็บอกแหละว่าเหมือนกับคนมาหาพระแล้วเขาได้ความสบายใจกลับไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันต้องขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคล
อือฮึ
แน่นอนแหละฮะว่าทุกวันนี้โลกมันหมุนเปลี่ยนไปเร็วมากมัน มีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วก็โลกมันเจริญขึ้นบางคนอาจจะมองว่าเรื่องราวของคุณไสยมนต์ดำอ่ะ มันอยู่ไกลตัวแล้วมันเป็นของโบราณโบราณแล้ว
อืม
แต่ผมเชื่ออย่างนึงว่าในยุคนี้อินเทอร์เน็ตมันกว้างไกล
ค่ะ
เอาจริงแค่ search เข้าไปอะครับเกี่ยวกับการทำของอะ ถ้าไม่โกหกตัวเองนะยังไงมันก็ขึ้นมาครับ
อืม อันนี้จริง
แล้วก็ถ้าไม่โกหกตัวเองใช่ไหมถ้าไม่โกหกตัวเองว่าถ้าเราเห็นน่ะทุกวันนี้บางทีคนรอบตัวเราคนใกล้ตัวเราเขายังทำของใส่กันอยู่เลยครับ
อืม อืมอันนี้จริง
เพราะนั้นเนี่ยจริงไหมเพราะนั้นทุกวันนี้คนเข้าไปหาพระอาจารย์เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันเนื่องจากสาเหตุโดนทำของใส่โดนทำคุณไสยมนต์ดำใส่
อือฮึ
แน่นอนพระอาจารย์ท่านก็โปรดญาติโยมทุกคนนะครับ
ค่ะ
ท่านตื่นแต่เช้าแล้วก็ ทำกิจวัตรของพระเสร็จเรียบร้อยท่านก็โปรดญาติโยมท่านฉันมื้อเดียว
ค่ะ อือฮึ
ตลอดทั้งวันถึงสักประมาณบางทีทุ่มสองทุ่มท่านยังแบบ แก้คุณไสยอยู่เลยอะ
อืม อันนี้
สิ่งที่เราได้ไป
อันนี้จริงเลยนะ อันนี้เราเห็นเลยเนาะ แล้วตัวเอง ตัวนัทเองอะก็เข้าไปอยู่กับพระอาจารย์เคยเห็นเคสแก้คุณไสยไหม
จริงๆตอนที่ผมไปบวชอยู่ที่วัดนั้นเลยนะ
อ๋อ
คือพอเริ่มศึกษาเยอะแล้วเริ่มบวชอยากบวชแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจไปบวชอยู่จำวัดที่วัดพระอาจารย์ที่โคราช
อืม
นะฮะก็จำวัดที่อยู่สองรูปนั่นแหละครับ แล้วในตลอดระยะเวลาที่บวชเห็นทุกวันเลยครับพี่จุ
โอ้โฮ
ซึ่ง จริงๆเยอะมากซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรทำไมถึงแบบ เยอะขนาดนี้
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรด้วยจากคนที่มาจากตอนแรกแบบ ตาขวาง ไม่พูดไม่จาไม่กินข้าวไม่นู่นไม่นี่มันหลายวัน
ค่ะ
แต่พอมาหาพระอาจารย์พระอาจารย์ใช้ไม้เท้าอะครับเคาะหัวแล้วก็รดน้ำมนต์สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากนั้นวันเดียวอะ
ค่ะ
ญาติเขามาแล้วเขามาเล่าให้ฟังว่าคนเนี้ยเป็นปกติดี
อืม
เนี่ยมันหาคำตอบไม่ได้หายพี่ตุ๊
หาย อืม
มันหาคำตอบไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเข้ามากราบพระอาจารย์เข้ามาขอบคุณพระอาจารย์บอกว่าชีวิตเขาอ่ะพอโดนคุณไสยเข้ามาแน่นอนมันไม่ได้เป็นแค่คนคนเดียว
อืม
ไม่ได้เป็นแค่คนที่โดนนะครับ
ค่ะ
มันส่งผลไปถึงพ่อแม่ส่งผลไปถึงสามีส่งผลไปถึงลูกส่งผลไปทั้งครอบครัวเลยอ่ะ
อืม อืม
นี่แหละครับความร้ายแรงของคุณไสยบางคนน่ะที่ผมฟังนะครับบางคนเสียเงินนะ
ค่ะ
บางคนเสียตัวนะ
โอ้โฮ
หนักสุดคือตายนะครับ
โอ้โฮ ตายนี่คือมีมาเล่าให้ฟังแล้วเหรอ?
มีครับ มีหลายเคสเลยครับที่คนในครอบครัวโดนทำของแล้วก็เสียชีวิต
อ๋อ
โดยที่หาสาเหตุไม่ได้ มันมีอยู่เคสหนึ่งอันนี้ขออนุญาตเล่าแบบที่ไปเจอมาเลยแล้วกันนะพี่จูนะ
โอเค
มันมีอยู่วันหนึ่งมีพี่น้องคู่หนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงนะ
ค่ะ
มาหาพระอาจารย์ให้พระอาจารย์ช่วยถอนของถอนคุณไสยมนต์ดำให้
อือฮึ
อาการของน้องสาวเขาคือไม่คุยกับใคร
ค่ะ
ดูเหมือนคนที่แบบ ลุกลี้ลุกลนน่ะ
อะฮะ
เหมือนมีคนตามเข้ามาเหมือนนู่นนี่นั่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
แล้วพอมาลดน้ำมนต์กับพระอาจารย์วันนั้นเห็นกับตาเลยพอลดเสร็จเขากระโดดแบบดิ้นพลาดเลยฮะ
อืม
แล้วก็เดินหนีออกไป แล้วก็เหมือนทำตาขวางใส่พระอาจารย์แล้วก็พูดอะไรไม่รู้ครับ
แต่เดินออกไปเลย
เสร็จแล้ว เดินออกไปเลย
อ้อ
แล้วก็พี่สาวเขาเนี่ย พาไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้าน
ค่ะ
พี่จุเชื่อไหมพออีกวันหนึ่งพี่สาวเขามาที่วัดครับ
ค่ะ
เขามาด้วยสภาพที่แบบเครียดมากแล้วก็เดินมากราบพระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์จำหนูได้ไหมพระอาจารย์บอกจำได้
อืม ค่ะ
แล้วบอกน้องสาวเป็นยังไงบ้างตอนนี้หนูไม่ห่วงน้องสาวแล้ว หนูห่วงตัวเองแล้ว
อืม
เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยพี่จุคุณผู้ฟัง คือเมื่อวันก่อนนะที่เขามาถอนของกับพระอาจารย์ที่รดน้ำมนต์เนี่ยครับ เขามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดศรีสิงหโพธิญาณนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าถ้าน้องตัวเองหาย จะรำแก้บน
อืม
แล้ววันนี้ที่กลับมาบอกพระอาจารย์ก็คือ เขารำไม่เป็น
อ้าว
นึกออกไหม
ค่ะ
เขารำไม่เป็นเขาบอกว่าน้องเขาหายเป็นปกติพี่จุ
อืม
เขาเครียดเพราะว่าเขารำไม่เป็นแล้วต้องมารำแก้บนน่ะ
อืม
อันเนี้ยที่เห็นกับตาเลยคือเขาเครียดแล้วน้องสาวเขากลับมาเป็นปกติเขา
เครียด
กินได้พูดได้คุยได้หมดเลยอ่ะ
อืมไม่น่าเชื่อ
นี่คือสิ่งที่เห็นกับตาเลยใช่ใช่อันเนี้ยมันไม่รู้จะพูดยังไงว่ามันหาข้อพิสูจน์มายังไงอ่ะ
อืมอืม
แทนน้ำมนต์กับไม้เท้า
อืม
หลังจากนั้นมีคุณยายท่านหนึ่งอายุ80กว่าเกือบ90กว่ามาที่วัดครับ
ค่ะ
ก่อนที่พระอาจารย์จะรดน้ำมนต์พระอาจารย์ก็จะถามว่าอ้าวยายเป็นอะไรมา ยายหันมาตอบว่าอะไรด้วยพี่จุ
อืม
ดิฉันปวดฟันค่ะ
อันนี้มุกเปล่าเนี่ย
พระอาจารย์บอกว่าเอาแล้ว อันนี้เรื่องจริง
อา
อยู่เห็นกับตาเลยยายบอกว่าดิฉันปวดฟันจ้ะ
เออ
แล้วอาจารย์บอกว่าแล้วทำไมไม่ไปหาหมอ
ค่ะ
เขาบอกไปหาหมอมาแล้วมันไม่หาย
อา
มาหาหลวงพ่อดีกว่า
อา
หยอดค่าน้ำมนต์20 บาทเท่านั้นเองหาย คือเอาจริงๆผมมองว่าเคสเนี้ยเขาได้กำลังใจ
อืมอันนี้เรื่องจริง
เขาได้กำลังใจเขาได้กำลังใจเลยครับเขาได้กำลังใจในการที่มาหาพระรูปหนึ่งอ่ะแล้วเขากลับไปอ่ะ
อืม
เขาหายปวดฟันอันนี้เรื่องจริงนะ
อืม มันเป็นเรื่องราวของกำลังใจจริงๆ คือเหมือนที่พี่เคยพูดเคยเล่าให้ฟังอะเนาะที่แบบมีรายการหลายรายการถามพี่เรื่องราวเกี่ยวกับ
ถูก
เขาเรียกไสยเวทนะไสเขาเรียก ไสยศาสตร์อะพูดตรงๆ
ครับ
เขาก็ถามว่าพี่จุ๊แบบพี่จุ๊เป็นคนเห็นอะพี่จุ๊ รู้สึกอะไรกับคำนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเออเหมือนแบบพี่เข้าใจกับคำนี้ว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ตอบเขาไปว่า ด้วยโลกเราที่มันเปลี่ยนไปอะความเข้าใจของเราอะมันเข้าใจว่า อันเนี้ยคือไกลตัว แต่
อืม
เรื่องจริงคือไม่ว่ามนต์คาถาหรือ คาถาที่เขาใช้ในการทำอะมันอยู่เท่าเดิม มันเหมือนเรื่องเราอะมันอยู่เท่าเดิม
อืม
แต่แค่ตัวเราเองนั่นน่ะที่เปลี่ยนไปแล้วก็ พัฒนาขึ้น เราก็เลยเข้าใจว่าสิ่งเนี้ยมันห่างไกลกับพวกเรา
ครับ
แต่จริงๆมันไม่ได้ห่างไกลแล้วมันก็ไม่ได้หายไปไหนเลย
อืม
มันอยู่ใกล้พวกเรามาก แต่แค่เราอะ เหมือนเลือกที่จะไม่ใส่ใจ แล้วก็เลือกที่จะมองข้ามมันไป
อืม
แต่เรื่องพวกนี้อย่างที่พี่บอกว่ามันใครไม่เจอกับตัว
อืม
ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ
ใช่ใช่ซึ่งมันน่ากลัวนะ มัน
<coughs>
เคยมีอาม่าคนหนึ่งแล้วกันใช้คำว่าอาม่าแล้วกันนะ
ค่ะ
อยู่ๆเขาเดินมาหาผมที่บ้าน
อือฮึ
มายังไงก็ไม่รู้มาถูกได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ
ค่ะ
เขามากดกริ่งเรียกแล้วผมก็ออกมาจากบ้านเราก็ตกใจว่ามาหาใครนึกว่ามาผิดบ้านก็บอกอาม่าสวัสดีครับ
ค่ะ
อาม่าก็บอกว่ามาหาคุณนัทแหละเราก็อ่ะครับมีอะไรครับเขาล้วงไปในกระเป๋าเขาอะกระเป๋าสะพายอะ
อืม ค่ะ
แล้วหยิบเหมือนกระดาษปึ้งหนึ่งออกมาปึ้งหนาเลยนะพี่จุ
อะฮะ ค่ะ
กระดาษใบนั้นคืออะไรรู้ป่ะ ตั๋วรับจำนำทั้งหมดเลย
โอ้โฮ
เขาบอกว่าหลานเขาเนี่ย โดนคนทำของใส่
อืม
แล้วกระดาษใบเนี้ยหลานเขาของที่บ้านในบ้านทั้งหมดไปจำนำครับ
อืม
พี่จุ ปึกนั้นน่ะมีมูลค่าเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไร
3 ล้านกว่าบาท
โอ้โฮ
โดนหมอผีหลอกครับ เนี่ยฮะ
แล้วนัดช่วยไหมช่วยยังไง
มันน่ากลัว คือผมก็บอกว่าอาม่าเดี๋ยวเอาน้ำมนต์ของพระอาจารย์เนี่ยไปให้หลานดื่มแล้วก็ลดตัวนู่นนี่นั่นแล้วก็มีโอกาสเนี่ย
ค่ะ
ไปหาพระอาจารย์ที่วัดนะ
อืม
เขาก็ไป
อือฮึ
ทุกวันนี้หลานมีสติขึ้นรู้เรื่องขึ้นไม่ไปหาหมอผี แล้วก็เขาก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นครับ
อื้อฮือ
จริงๆวันนี้ที่เรามาพูดกันอ่ะหลายคนอาจจะคิดว่าผมแบบ มาพูดถึงพระรูปหนึ่ง อาจจะโปรโมทพระรูปหนึ่งแต่จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าผมเป็นคนที่ถ้าไม่ลองกับตัวเองถ้าไม่ไปเจอกับตัวเองเราอยากนั่งสมาธิ
อืม
เราไม่อยากฟังจากปากคนอื่นเราไปนั
อือ่ฮึ
งเพื่อให้เรารู้จริงๆว่าการนั่งสมาธิเป็นยังไง
ค่ะ
เราอยากจะรู้เรื่องนี้เราเอาตัวเราลงไปคลุกคลีอยู่ตรงนั้นแล้วพอมันเห็นอะไรหลายอย่างเราเลยอยากบอกว่า พระอาจารย์ท่านเป็นพระที่มีเมตตามากถ้าใครมีโอกาสผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้ามีบุญสัมพันธ์กับพระอาจารย์ยังไงก็ได้เจอกัน
อืม อืมจริงอันนี้
ใช่ใช่
บอกแบบนี้นะพวกเราทุกคนที่ฟังอยู่นะคะแบบคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่จริงๆถามว่าพี่อยากโปรโมตไหมพี่โคตรอยากโปรโมตหลวงพ่อเลยนะคะพระอาจารย์เลยพระอาจารย์กร
อืม
คือเพราะว่าหนึ่งเลยอะ เราได้ประสบ เราได้เจอเราได้เห็น เรา ใช้คำว่ายังไงมันเป็นเรื่องราวที่เหนือกบาลเหมือนที่ในรายการที่พี่ตั้งเลยมันเป็นเรื่องราวที่
อืม
เราต้องได้ประสบพบเจอเราเลยอยากเล่า เราอยากโปรโมทเราอยากบอกเราเห็นยังไงเราก็อยากพูดให้เพื่อนคนหนึ่งอ่ะ
อืม อืม
ฟัง คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่อยู่ในนี้ก็เป็นเหมือนเพื่อนเราอ่ะเราก็เลยอยากเล่าเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ารายการพี่ไม่ได้ติดว่าจะต้องแบบปิดชื่อหลวงพ่อคืออยากให้บอกเลยอย่างน้อยค่ะเป็นการเผยแผ่ในมุมซึ่งเชื่อว่าทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ทุกคนคิดได้อ่ยู่แล้วว่าเรื่องราวที่เราเล่าอ่ะสามารถคุณสัมผัสได้
ใช
เป็นเรื่องราวที่เหมือนที่คุณยายบอกอ่ะมันเป็นเรื่องกำลังใจอ่ะมันเป็นเรื่องคุณยายบอก20
อือฮึ
บาทอ่ะฉันจ่ายไปแล้วฉันรู้สึกว่าได้ทำบุญกับวัด
อืม
แล้วฉันหาย
ครับ
มันเป็นเรื่องราวที่
อืม
มันต้องเจอกับตัวเท่านั้นอ่ะถึงเราถึงจะรู้
อืม ใช่มันเป็นปัจจตังส่วนบุคคลเลยครับ
อืม
ว่าคนนี้จะเจอยังไงคนนี้จะเคยมีประสบการณ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆมันไม่สามารถพูดได้จริงอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อพี่จูนะ
อืม
จนกว่าคุณจะลองไป
ค่ะ
ผมจะบอกในรายการผมเสมอว่าทุกคนต้องมีต่อมเอ๊ะนะ
ค่ะ
เอ๊ะหมายความว่าอย่าไปฟังจากคนอื่นว่าเฮ้ยที่นี่ดีที่นี่ดีที่นี่ดี อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะลองไปดูถ้าไปถึงแล้วเนี่ยถ้าคุณรู้สึกเอ๊ะและไม่ใช่แล้ว
อืม อืม ค่ะ
คุณแค่เดินหันหลังแล้วเดินออกมาจากตรงนั้นอย่าถลำลึกเข้าไป
อืม ค่ะ
มันเป็นความเชื่อซึ่งของพวกนี้มันมองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะผมเชื่อแบบนี้นะ
ค่ะใช่อันนี้เรื่องจริง
ครับ
โห
ใช่อันนี้อันตรายเพราะว่า ในยุคนี้พอหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจก็ดีหรือว่าหลายๆอย่างที่มันเข้ามาแต่ละครอบครัวเจอวิกฤตเจอนู่นนี่นั่นแน่นอนสิ่งหนึ่งที่อยากจะเข้าหาก็คือที่พึ่งทางใจ
อืม
ไปเจอที่ดีก็โชคดีไปถ้าไปเจอที่ไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
แน่นอนมันย้อนกลับไปคำหนึ่งก็คือที่บอกว่าบางทีคุณอาจจะเสียเงินก็ได้นะ
อืมอันนี้จริง
ไม่เพียงแต่เท่านั้นคุณอาจจะเสียตัวก็ได้นะ
อืม
ไม่เพียงแต่เท่านั้นคุณอาจจะเสียชีวิตก็ได้นะครับ
อืม ซึ่งจริงๆอันตรายค่ะให้พวกเราเนาะมีต่อมเอ๊ะเหมือนที่บอกเนาะเอ๊ะแล้วก็ลองเข้าไปดูก่อนนะคะถ้ามันไม่ใช่ก็แค่เดินหันหลังกลับมาไม่จำเป็นต้องเชื่อพวกเราทั้งสองคนอันนี้เรื่องจริงเลย
ถูกต้องถูกต้อง ครับ ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากๆเลยที่อุตส่าห์มาเล่านี่อ้าวยังเหรอ
นี่จบแล้วเหรอครับ นี่ผมเตรียมเรื่องมาถึงประมาณตีสองตีสามเลยนะฮะนี่จบแล้ว
<coughs> อ๋ออา <giggles>
<laughs> ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้คือแต่เหนือสิ่งอื่นใดอยากให้ทุกคนนะ
เรา อืม
นั่งสมาธิปฏิบัติสมาธิกันมันเป็นสิ่งที่ดีครับมันเป็นสิ่งที่แน่นอนเราไม่รู้จะได้อะไรหรอกแต่ว่าเราได้อยู่กับตัวเองเราได้มีสติแค่นั้นเองครับถือว่า
ค่ะ อืม อืม จริงๆเหนือสิ่งอื่นใดนะคะในการนั่งสมาธิสำหรับพี่นะพี่ว่าเราได้เรื่องความเป็นได้ความเรื่องมีสติอะเรื่องว่าเดี๋ยวเราจะได้แบบ
ดีที่สุด ใช่
ใจเย็นลงอ่ะบางคนนั่งสมาธิกลับกลายเป็นคนที่มีความเข้าใจมากขึ้น มีความ
อืม
จากอารมณ์ที่เราใจร้อนอาจจะทำให้เราใจเย็นลงเลยนะกับการแค่นั่งสมาธิอย่างเดียวเอง อันนี้เราเห็นมาเยอะเลยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ฝากรายการหน่อยคนดูเราอาจจะไม่เยอะนะแต่ว่าเขาตั้งใจ
ครับ โอ้ยเยอะน้อยไม่สำคัญเลยครับพี่ขอแค่มาฟังก็ถือว่าเป็นพวกเดียวกันแล้ว
<laughs> ค่ะ
นะ
เออค่ะ
จริงๆจริงๆก็ฝากรายการนี่แหละฝากพี่จุด้วยครับอีจุคนเห็นผี ซึ่งจริงๆแล้ว
<laughs>
รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับแล้วก็ได้ติดตามพี่จุหลายๆ
ค่ะ
EP แน่นอนสิ่งหนึ่งที่พี่จุเป็นก็คือความเป็นตัวตนของตัวเองอะเนาะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็พี่จุเป็นคนไม่โกหกไม่ อันไหนที่ไม่จริงก็ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งฝากติดตามด้วยแล้วกัน แล้วก็ฝากติดตามรายการเล็กๆของเราด้วย TheScary นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมี เร็วๆนี้จะมีรายการTemple Stand Up History
โอ้โห
เดี่ยววัดกับณัฐผี
โอ้โห
นะฮะแล้วก็ รายการพระเวทด้วยฝากไว้ด้วยฮะ
มีรายการไหนที่พอจะทำกับอีจุบ้างไหมคะ
ใช่ ก็ต้องถามอีจุแหละครับว่าอีจุ ว่างหรือเปล่าเท่านั้นเองฮะ
<chuckles> ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
นั่นแหละ ต้องถามพี่จุแหละครับใช่ครับ
ขอบคุณมากเลย
ได้ครับยินดีเป็นเกียรติมากเลยเป็นเกียรติมาก
ขอบคุณมากค่ะก็ฝากรายการนัดด้วยนะคะณัฐผี TheScary นะคะก็ไปแล้วก็ใครอยากจะเล่าเรื่องผีก็สามารถติดต่อไปทางเพจนัดได้เลยเนาะ
ครับ ใช่ถ้าเป็นใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับคุณไสยอะผมอยากฟังเรื่องเกี่ยวกับคุณไสยเพราะว่ามันได้เตือนใครอีกหลายๆคนครับ
อืม
เท่านั้นเอง
อืมเชื่อว่าพวกเราน่าจะมีเรื่องราวนี้แหละไม่งั้นพวกเราไม่มาอยู่ในสายมูนี้แน่นอนนะคะก็มีเรื่องราวนี้สามารถติดต่อเข้าไปในรายการ
ครับ ครับผม
TheScary เลยแล้วก็ติดต่อเล่าให้กับทางรายการฟังเลยนะคะซึ่งทางนั้นก็จะมีทีมงานคอยรับเรื่องอยู่แล้วฝากรายการ The Scary ด้วยนะคะเป็นรายการพี่รายการน้องเราก็อยากเป็นพี่กับน้องกับเขาอะเราก็บอกหมดอะ
ใช่ถูกต้อง <laughs> เป็นพี่เป็นน้องอยู่แล้วครับพี่จุน่ารักฮะพี่จุ
<chuckles> ขอบคุณมากนะคะนะที่มาเปิดรายการให้สำหรับ EP แรกนี่ EP 1ของพี่เพราะ EP 0 นะเราไม่นับนี่
อ๋อจริงปะเนี่ย
EP 1เลย
อ๋อเหรออ๋อ
ขอบคุณมากๆเพราะว่าอันนั้นเราลองเทสเฉยๆตอนนี้เราก็เทสอีกรอบเพราะว่ายังงงอยู่
อ๋อวันนั้นเทสเหรอ
<laughs> ใช่ วันนั้นเทส
อ๋อโอเคโอเค
วันนี้เอาจริง
ได้ครับ
ยังไงขอบคุณมากนะคะ
ได้เลยครับ ยินดีครับพี่จุครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยสวัสดีพี่จุครับ
สวัสดีค่ะ